อันนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ
28จ้ะ
28นะเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอพอดีเพื่อนของเขาอยากดู
ได้เลย
ห้องครัวก็ใหญ่อยู่นะครับ
เป็นครัวปิดนะคะมีประตูกั้นครัวให้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือมีดูดควันด้วยเนาะ
ค่ะมีประตู
ที่รักมีดูดควันด้วย
มีค่ะ
เตาไฟฟ้าก็พร้อมเลยเนาะ
ใช่จ้ะได้ตามนี้หมด
พูดถึงว่าพร้อมเลยนะฮะก็คือไม่ต้องเติมเลย เดี๋ยวขอเดิน <laughs> รีบเปิดฉี่เหรอลงไปในคลิปแล้วแหละตอนนี้
สี่สิลูก
แล้ววันนี้ยังไงลูกว่างไหม
เอาลองถ่ายห้องน้ำ
อ๋อแอร์มีหนึ่งตัวเหรอครับแอร์มีหนึ่งตัว
แอร์มีหนึ่งตัวค่ะแต่ตอนนี้เรามีเป็นโปรโมชั่นนะคะโอนภายใน30วันนับจากวันที่จองมาค่ะติดตั้งแอร์เพิ่มให้อีกโครงการแถมแอร์ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ
ห้องน้ำใหญ่มากเลย
เออใช่ห้องน้ำใหญ่กว่าของหวานเยอะ
ใช่ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนั้น
พี่หวาน
<laughs> ครับอันนี้ขนาดอีกทีครับ
28 ค่ะได้
28 นะฮะเดี๋ยวเมียเรามายืนนี่เหมียว
ได้ค่ะ
เมียเรามายืนนี่หน่อยลองดูว่ากว้างไหม
อันนี้อย่ามา
มันได้ไม่เป็นไรมันสั้นเนี่ย นะก็คือว่าแต่เหมียวยืนได้เพราะว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเนาะต่อไป
ใช่ค่ะวางเครื่องซักผ้าตรงนั้น
ใช่พอเครื่องซักผ้าเสร็จตรงนี้ปุ๊บคอมเพรสเซอร์แอร์อาจจะลงมาต่ำใช่ไหมเครื่องซักผ้าพอดีต้องฝาหน้า
ใช่ค่ะ
ต้องฝาหน้าแล้วก็ราวตากผ้า
มาสิอันนี้มาสิ
แล้วก็ริมสระว่ายน้ำ
ได้นะอันนี้แล้วร้อนไหมคะ
โอเคถือว่ากว้างเลยอ่ะกว้างกว่าในแบบเยอะเลย
ปิดให้พี่ลองดูนะ
ประมาณนี้เนาะโอเค